อยู่ในรถเลยมันไม่ได้เลย
อุ้ยหัวแตกหัวแตก ตายซะไอ้หนุ่ม เรียกรถมาให้ชาร์จอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอเลยแล้วกัน สวัสดีครับทุกคนก็ผ่านมาแล้ว1วันนะครับหลังจากอัพ patch ใหญ่เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับ patch นี้นะครับปรับ balance ปืนหลายๆอย่างเลยนะทั้งปืน PP ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ก็โดน nerf เรียบร้อยนะครับแล้วก็ AR เนี่ยยิงง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่น SVK ครับมันคือปืนที่อยู่ในหมวด DMR นะครับหรือว่าสไนเปอร์กึ่งออโต้นั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าปืนนี้เนี่ยแค่2นัดตายครับไม่ว่าจะมีเกราะระยะไหนก็ตามนะครับจะโดนตัวโดนขายังไงก็2นัดนะครับมัน confirm ให้เลยซึ่งตอนผมเล่นแรกๆก็ตกใจนะครับเฮ้ยมันมีปืนแบบนี้ในเกมนี้ด้วยเหรอแบบโอ้โหคือพอได้เล่นปืนนี้นะครับผมทิ้งปืนแรก DM7 ไปเลยครับคือแบบ2นัดยังไงก็ตายนะครับยิงตรงไหนก็ตายคือมันสุดจริงๆนะครับปืนนี้ถ้าผมเล่นจนแบบว่ากากกระสุนแม่นๆนะบอกเลยว่าปืนนี้จะโคตรโหดมากๆเลยนะครับแค่นี้ก็โหดแล้ว2นัดตายนะครับโอเคทุกคนไม่ให้เราช้าเราตามไปลุยกับ SVK กันต่อเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตามมาดูผมไลฟ์สตรีมได้บน Twitch TV นะครับลิงก์ผมที่ด้านล่างเลยสตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยน SVK ก่อนวันนี้เล่น SVK นะครับ
ตั้งปั๊ม เฮ้ยเพื่อนเรามันหลับมาป่ะพี่เพื่อนเรามันหลับปะเนี่ย
Down the hostiles <laughs> อยู่ในรถแล้วก็ไม่ทำอะไรใช่ไหม
เออมัน อยู่ในรถเลยมันไม่ได้เลย
อุ้ยหัวแตกหัวแตก
มากกระตุกจิต
Scanning เอ๊ะมันไปไหนหมดวะเอ้า
ผมไปขโมยรถมาพี่
อุ้ยเกือบตาย ไว้ โอ้โห2นัดรู้เรื่องจริงตัวนี้ เฮ้ยใครบังวะตัวแตกเลย Reloading โอ้โห SVK เนี่ยมันหนักหน่วง เคาะหล่อตะไน ทะลุตัว ขวายิงขวายิง ปับปับโอ้โหมีเกาะก็2นัดนอนอยู่นัดเดียวพอ Reloading reloading ขวาเยอะมาก วิ่งอยู่ปะ เปลี่ยนกล้องก่อน เน้นเน้น บอกเลยว่าแค่ได้เห็นตัว เอ้าแลกกันนะสุดท้าย แรงจริงครับระยะไหนก็2นัดแตก ดูนะ โอ้โห โคตรจะเน้นนะครับ เฮ้ย A2 อยู่ข้างบนเหรอชิบหายแล้ว
ดักอยู่
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เองเดี๋ยวโชว์เองขึ้นไป
มัน เอารถ
บุบับบุบับบุบับ
โอ้ยโอ้ย
มีคนมาไหมมีคนมาไหมไม่มีไปครับ อ้าวเพื่อนก็อยู่ข้างบนนี่
มันไม่หยุดอ่ะ
<laughs> มันเคลียร์แล้ว
โห
ไปครับ เราไปเนียนที่ B2 จังหวะดีจัดครับทุกคน ฟังเบิดแล้ว โอ้ผมไม่ได้เอาบีคอนมาว่ะ บอกเลยว่ามุมเนี้ย มุมอร่อยอุ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม เห็นอย่างนั้นเหรอ ข้างล่างยิงมาไม่ได้ครับ <laughs> ดูข้างล่างยิงมาเต็มเลย ดูมันยิงผมเลย <laughs> ตะแกรงนี้บอกเลยว่าแข็งพอๆกับตะแกรงหน้าทีวี บอกเลย โอ้ผมอยากเอากล้องคูณ8มาวะ กว้างสแกนไปแล้ว ข้างนอก <laughs> มุมหน้า เฮ้ยแรงไปเปล่า <laughs> อุ้ย enemy spotted enemy spotted อุ้ยหลังยิงอ๋อมันขึ้นมาแล้วว่ะผมเอาแม็กเคมายิงผมเลย
We have secured Golf sector.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครโยนอะไรมาวะ โอ้โหปาระเบิดขึ้นมาไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยโหโอ้สนายยิงตูด เอาละได้เวลาเปลี่ยนตัวแล้วครับ มาครับตัวที่จะทำให้ถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็วนะ มันจะเลยแน่เลยผมว่า เลยแล้วก็ไปข้างหน้าเลยแล้วกัน
เป็นคนมาทำเหมือนพี่แบบพี่อยู่ราคา
<laughs> ข้างล่างเพียบเลย Headshot มุมนี้อร่อยกว่าอร่อยกว่ามุมเดิมอีกบอกเลย โอ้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  ไอ้เชี่ยอยู่ไม่ได้แล้วว่ะ จะอยู่ไม่ได้แล้วว่ะทุกคน โอ้ย โอ้ยข้างบนยิง โอ้ย <laughs> ข้างบนยิงทะลุมาได้ไงวะ ผมว่าผมต้องดิ่งหน้าสุดก่อนผมต้องเลี้ยวทางนี้ ไม่มีคนขึ้นมา โอเคโอเคประมาณนี้ ไป สวยงาม nice landing เอาสแกนไปก่อนครับเพื่อแต้ม มุมอร่อยอเกน อุ้ยหนึ่งหัว เฮ้ย มองทำไม เฮ้ย ไม่นิ่งเลยพี่ชาย ถ้ามี10นัดนะปืนนี้โอ้โห อยู่ยันชนะวันนี้ เราดูกระแสเกมครับว่าเขาบวกกันตรงไหน แล้วเราก็ พุ่งไปเลย น่าจะบวกกันตึก G1 อยู่อะทุกคน
โอ้โหรถเต็มเลย
เห็นว่าขวาล่างมีคน อุ้ยลื่นเฉย
แล้วลื่นตาม
No ammo no ammo ไอ โอ้ ข้างบนมีคนครับ ตึงตึง ยังกากกระสุนปืนนี้ไม่ค่อยถูกเลยวะทุกคน มันเร็วกว่าสไนเหรอ อุ้ยตัวนั้นเน้นๆเลยครับปั๊บโอ้โห อุ้ยมันวาร์ป เช็ด มองไม่เห็นละ หมดละกระสุน สองนัดสุดท้ายตับตับโอเค แกนไป มุมอร่อยนี่เรามีตลอดว่ะทุกคน มุมอร่อยไม่เคยพลาด อุ้ยเชี่ยไนเบิร์ดมา จะยิงผมละยิงผมละ บุก4วันก็ไม่ได้แม่งโล่งอ่ะแมปนี้แม่งโล่งไป มัน solo site ไม่ได้อ่ะแม่งจะมีไนเบิร์ดมาเคลียร์ ตายซ้ายหนุ่ม เรียกรถมาให้ชาร์จอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอเลยนะกัน ลงไปบูข้างล่างดีกว่าวะวันนี้มัน camper ไปดิฟก่อน ตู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  Yeah bitch อุ้ยเชี่ยรถถังยิงอีกนัดเดียวดับ เราถ่ายขึ้นไปกันครับ บอกเลยว่า driver number one ครับ มันอยู่ไหนกันวะมันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยนี่ไงหน้าผม วิ่งลงไปปะวะ headshot อุ้ยโอ้โหมาเพียบ มันต้องมีคนวิ่งขึ้นมาเยอะครับ ตุบตุบตุบ ใส่ red dot ไว้ยิงใกล้นี่ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยปืนนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โหกลางอากาศ เฮ้ยรถมารถมารถมา Reloading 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาปืนอะไรยิงวะ นั่งหน้ารถนั่งหน้ารถ เฮ้ยเสียงรถจากไหนอะ
เนี่ยมาแล้ว
โอ้รถโคตรเยอะเลย
หายแล้ว
เดี๋ยว เอา anti armor มาก่อน <laughs> ตุ๊กตุ๊กเนี่ย
เฮ้ยมีคนอยู่ที่พี่อยู่อ่ะ
เฮ้ยลงเร็วๆลงเร็วๆ เรียบร้อย
Begin evacuating NOPAC forces.
อยากเล่นเบรกทูอ่ะ มันเล่นไม่ ได้อ่ะ
No use staying now.